ร้อยกว่าเคสมาอบรมมาให้ความรู้ซึ่งในการรักษาโควิดของเราอย่างที่อย่าง แต่ตอนที่มันระบาดหนักๆเชื่อไหมว่ารถที่มาคือรถตำรวจ เราโคตรโชคดีเลย ที่เราสามารถควบคุมได้และอีกหนึ่งอย่างคือเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการ ผลไม้ก็เยอะผักก็เยอะ ไม่วิ่งเอาไปได้ยินเจ้า
ประชาชนได้ใจประโยชน์ตีทรัพยากรของเฮามีในประเทศไทยอะเจ้า ก็คือบริเวณนี้เจ้าบ้านนะเจ้าต้องการตัวนี้นักที่สุดนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ดิฉันนางสาวตวงรัตน์โลกสุนทร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง และทีมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางทุกท่านนะคะ ในนามของตัวแทนพี่น้องประชาชนจังหวัดลำปาง และเกษตรกรส่วนราชการจังหวัดลำปาง มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรัฐมนตรีธรรมนัส พรหมเผ่า ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการสัมมนาโครงการจัดงานรับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจใหม่ในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดลำปางในวันนี้ค่ะ
รูปที่ดินจังหวัดลำปางค่ะ ก็ขอขอบพระคุณท่านนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการสัมมนาโครงการจัดงานรับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ ในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดลำปางณหอประชุมอบจแห่งนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ท่านสุดท้ายครับท่านธนสารธรรมสอนครับที่ปรึกษาครับเชิญขึ้นบนเวทีครับแล้วก็เตรียม มอบ เอกสารก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เออเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยรอต่อไป เออเดินไปให้สุดเลยไปให้สุดเลย ไปให้สุดเลยเออให้ครบพืชเศรษฐกิจใหม่ที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ครับท่านบอกว่าเป็นเทรนด์นะครับ ที่มาแรงที่สุดในโลกขณะนี้นะครับฟังรัฐมนตรีพูดเรื่องท่านจะทำให้ลำปางเป็นเมือง พืชเศรษฐกิจใหม่นะครับก็ ดีใจนะ
เสริมพืชเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นความหวังใหม่ของคนไทยเนี่ย นะครับ ซึ่งรัฐบาลเราก็เราก็เห็นด้วยกับ กับในเรื่องของการ ส่งเสริมพืชเศรษฐกิจประเภทกัญชงกัญชานะครับ กัญชงเนี่ยนะครับกระทรวงยุติธรรมได้ปลดล็อกนะครับผ่านครม.ไปแล้วเมื่อวันที่สิบเก้า ครับที่ผ่านมา ในเรื่องของกัญชาถามว่าถามว่าปลดล็อกแล้วแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่า คนไทยโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรยังไม่สามารถที่จะทำนะครับ ในเรื่องของอาชีพนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับดังนั้นจะต้องมีการปลดล็อกแก้ไขกฎหมายนะครับในเรื่องของการอนุญาตให้เกษตรกรได้ทำมาหากินในเรื่องของการปลูกกัญชาเพื่อเศรษฐกิจใหม่นะครับก็เป็นเรื่องที่สภาจะต้องไปขับเคลื่อนต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของการส่งเสริม พืชประเภทสมุนไพร ซึ่งเราก็สามารถทำได้เลยผมในฐานะที่กำกับดูแล สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับก็จะเริ่มส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรที่เขาทำกินในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับได้มีอาชีพใหม่ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการขยายตลาดนะครับไปทางยุโรปซึ่งตลาดทางยุโรปต้องการเยอะมากนะครับ ต้องการเยอะมากไม่เพียงพอต่อความต้องการตลาด แล้วก็จะส่งเสริมในเขตปฏิรูปที่ดินของเราก่อนครับแล้วค่อยขยายไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วการที่ที่ว่าเขตปฏิรูปต้องไปแก้ ข้อบังคับแก้อะไรหรือเปล่าครับมันมีระเบียบการเป็น
ไม่ไม่เกี่ยวเราสามารถทำได้เลยสามารถทำได้เลย
เพราะว่าเขา เขาให้ปลูกพืชปลูกผักอะไรธรรมดาเนี่ยแต่ว่าถ้าไปปลูกกัญชาไปอะไรเนี่ยต้องไป มีระเบียบมีอะไรไหมของสปกของอะไร
คือไม่เกี่ยวฮะคือคือในเรื่องของ
ไม่เกี่ยวกัน
หากเราสามารถปลดล็อกในเรื่องของอาชีพเกษตรกรในเรื่องของการปลูกพืชประเภทกัญชาแล้วเนี่ย มันสามารถปลูกได้ทั่วอยู่แล้วครับมันไม่เกี่ยวกันแต่นั้นเราต้องเราต้องไปปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ